สวัสดีจ้าชื่ออะไรครับ
ชื่อบุปผานามสกุลละเอียดค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ๋อ มีอาชีพอะไรครับเนี่ย
เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดที่ปทุมธานีค่ะ
โอเคมาวันนี้มีปัญหาอะไรเหรอ
ก็ เหมือน ในชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความขมขื่นแล้วก็ ถูกเข้าใจผิดแล้วก็รู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะเข้าหาพระเจ้าได้ มีความสัมพันธ์เหมือนเดิมรู้สึกว่ามีกำแพงระหว่างเรากับพระเจ้า
หมายถึงว่า
ค่ะ
พระเจ้าในพระเจ้าองค์ไหน
พระเยซูคริสต์ค่ะ
รู้จักพระเยซูแล้วใช่ไหมมากี่ปีแล้วมากี่ปีแล้ว
ค่ะรู้จักพระเจ้า รู้จักพระเจ้าประมาณ20ปีค่ะ
20 ปีแต่ว่าชีวิตช่วงหลังไม่มีสันติสุข
ชีวิตช่วงหลังค่ะ
หลังจากที่มาวันนี้แล้วรู้สึกไงเมื่อหลังจากที่อธิษฐานแล้ว
ก็ รู้ว่า พระเยซูที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยพระองค์ไม่ทอดทิ้งเราและพระองค์รู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเองแล้วมาในวันนี้รู้ว่า พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไป ขุดค้นทุกปัญหาทุกแง่มุมในชีวิตเนี่ยทำให้รู้ว่าพระเจ้าที่พระองค์เป็น องค์สัพพัญญูเป็นจริงในชีวิตและนอกจากนั้นก็คือฤทธิเดชของพระเจ้าที่เข้าไปปลดปล่อยเราในทุกปัญหาทางด้านจิตใจแล้วก็ในความบาปที่แม้เราไม่รู้ตัวว่าเราทำลงไปอย่างเงี้ย ทำให้เห็นความรักพระเจ้าว่าจริงพระเจ้าเอาใจใส่ชีวิตของเราเราก็สัมผัสได้ถึงการปลดปล่อยสัมผัสได้ถึงความรัก แล้วรู้สึกว่า จิตวิญญาณได้มาพบพระเจ้า ในความสดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เราอธิษฐานแล้วรู้สึกตัวยังไง
ก็รู้สึกมันมีบางช่วงที่บางคำมาแล้วมันปวดขมับมากเนี่ยค่ะ
อ๋อ
หรือบางช่วง ที่อธิษฐานเช่นผีบ้านผีเรือนคือ ในการอธิษฐานเนี่ยเห็นอยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจเห็นฝาบ้านแล้วก็เห็นเหมือน บุคคลวิญญาณที่มันดูน่าเกลียดอยู่ที่ฝาบ้านแล้วพออาจารย์บอกว่าเช่นปลดปล่อยจากผีบ้านผีเรือนอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าทุกถ้อยคำที่พระเจ้าประทานสติปัญญากับอาจารย์เนี่ยมันเป็นถ้อยคำจากพระเจ้าที่เกินมนุษย์จะรู้ว่าเราเผชิญอะไรอยู่ หรือว่าที่อาจารย์บอกว่าปลดปล่อยจากการเข้าใจผิดเนี้ยจริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ได้บอกอาจารย์ถึงเรื่องนี้ไงค่ะแต่ในชีวิตที่ผ่านมา ครึ่งปีเจอกับเรื่องนี้แล้วก็พอสัมผัสพระเจ้าก็เลยรู้ว่า ทำไม ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาพระเจ้าดูแลเราอยู่และรู้ทุกเรื่อง และขอบคุณสำหรับ การยิ่งใหญ่ที่เป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้ามีให้ในวันนี้
พระเจ้าที่ช่วยเราได้นี่คือพระชื่ออะไร
พระเยซูคริสต์ค่ะ
คิดว่าพระเยซูนี่มีจริงไหม
พระเยซูคริสต์มีจริงอย่างแน่นอนช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้นะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะสำหรับคำพยานนะจะได้ช่วยคนอื่นอีกมากมาย
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์อาจารย์เลยนะ
บุปผาค่ะ
อาจารย์บุปผาขอพระเจ้าอวยพรยกมือสรรเสริญพระเยซูหน่อย
ขอบคุณพระเยซูคริสต์
ขอบคุณพระเยซูครับขอบ